สวัสดีครับ หลังจากที่เราเท คอนกรีตพื้นใน โรงจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังปั่นขัดหยาบครับ เดี๋ยวตามผมมารับชมได้เลยครับ ว่าเราปั่นแบบไหนอย่างไรนะครับ ตามผมมาครับ ตอนนี้เราก็ ทำการขัดหยาบนะครับ หลังจากที่เราเทคอนกรีตเมื่อช่วง บ่ายๆนะครับ นี่ ก็จะปั่นเป็นวงกลมนะครับ ปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มพื้นที่เลยนะครับ พื้นที่โรงจอดรถของเรานะครับ ปั่นเปิดหน้าไว้ครับ เพื่อที่จะได้ขัดฟองน้ำนะครับ ช่างก็จะขัดฟองน้ำตามหลังมานะครับ โรงจอดรถของเราครับ ก็ จะทำต่อตัวด้านหลังบ้านเป็นห้องครัวนะครับ เป็นมุมกว้างครับ แล้วก็จะเซาะร่องเอาไว้ครับเซาะร่องระหว่างผิว คอนกรีตฟุตบาทนะครับกับคอนกรีตโรงจอดรถให้แยกออกจากกันนะครับแต่ไม่ได้เชื่อมต่อกันแต่เราก็เซาะร่องด้วยเด็กเก้ามิลเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้มันแตกในร่องนั่นเองนะครับ ก็จะปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นเปิดหน้าครับเพื่อที่จะให้มัน ลงฟองได้ง่ายขึ้นนะครับ
นี่บ่ได้เอาเสียนะ
ตอนนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับเหลือ ลงฟองครับ ส่วนนี้ก็ขัดเรียบร้อยนะครับ กำลังกวาดเม็ดทรายออกนะครับ ลงฟอง ขัดแบบนี้ก็จะเป็นผิวหยาบนะครับลงฟองแบบนี้ผิวก็จะหยาบๆนะครับ ไม่ลื่นนั่นเอง ก็จะขัดทั่วบริเวณเลยนะครับ พอมัน แห้งนิดนึงนะครับ กวาดเม็ดทรายออก ก็จบเลยนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงาน เทพื้นนะครับ เทพื้นโรงจอดรถครับ นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผิวขัดหยาบนะครับ ขัดแล้วแต่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงานต่อเติมโรงจอดรถนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ นี่ก็เป็นงานต่อเติมโรงจอดรถ นะครับข้างบ้านนะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ